หนุ่มคนดังของไทย หนึ่งเดียวที่ได้รับเชิญ ในพิธีเสกสมรสของเจ้าชายบรูไน พระสหายสนิทกัน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าชายอับดุลมาทีน แห่งบรูไน ได้เข้าพิธีเสกสมรสกับอานิชา อิซา คาเลบิก ณ พระราชวัง อิสตานานูรูลอีมาน ในบรรดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงของบรูไน โดยในวันนี้เป็นพระราชพิธีพระราชทานแป้งและน้ำมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีเสกสมรสที่ทางการบรูไนได้จัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้คุณบอสและเจ้าชายอับดุลมาทีน ถือเป็นพระสหายที่สนิทสนมกัน โดยที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี และปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์และผังเมือง จากมหาวิทยาลัย University College London โดยคาดว่าคุณบอสและเจ้าชายอับดุลมาทีนอาจจะรู้จักกันและสนิทสนมกันตั้งแต่สมัยเรียน ซึ่งบ่อยครั้งที่เราจะเห็นภาพของคุณบอสที่ได้ร่วมงานวันเกิดที่จัดขึ้นเป็นการส่วนพระองค์ของเจ้าชายอับดุลมาทีนบ่อยครั้ง และภาพความสนิทสนมกันกับการที่คุณบอสได้เข้าร่วมชมการแข่งขันโปโลของเจ้าชายอับดุลมาทีน ทั้งนี้คุณบอสยังได้ลงคลิปวิดีโอทาง TikTok เป็นช่วงที่เจ้าชายมาทีนยิ้มให้กับพระสหายอย่างคุณบอส เป็นโมเมนต์ที่ปลื้มปริ่มมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ